วันนี้มาจัดเต็มเลยนะครับเนี่ยกับสายชาร์จนะครับเดี๋ยวนี้สายชาร์จมีให้เลือกมากมายเลยครับ ไม่ทราบว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
มันแตกต่างกันที่คุณภาพ เดี๋ยวจะลองให้ดูที่ว่ามันต่างกันยังไงเนาะอ่ะเราเริ่มกันเลยนะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นสายที่มีคุณภาพดีเส้นนี้
ครับ
นะเราก็เสียบเข้าไป แล้วเราก็ลองชาร์จดู อันนี้เป็นเครื่องวัดกระแส ว่ากระแสที่มันเข้าไปเครื่องเนี่ยเข้าไปเท่าไหร่
ครับ
เป็นตัวเลขอ่ะมาดูกัน เห็นไหมครับ มันขึ้นมาที่ 1.4 กว่าๆ 1.5 แอมป์
ครับผม
นะครับ ก็คือประมาณนี้นะคราวนี้เรามาดูใหม่
ครับ
เรามาดูตัวที่คุณภาพต่ำกว่านี้แล้วก็เป็นสีดำนะ ดูที่ตัวเลขเลย มันขึ้นมาที่ 0.88 นะครับ
ครับ
ก็ต่างกันประมาณสัก 600 มิลลิแอมป์ซึ่งเกือบครึ่งหนึ่งอะเกือบเท่าหนึ่งอะ
อันนี้มันเกิดจากอะไรครับพี่
ก็เนื่องจากว่าคุณภาพสายข้างในอ่ะมันเหมือนข้างในเนี่ยมันเป็นทองแดง
ครับ
เป็นสายทองแดง
ครับ
มันเปรียบเสมือนเลนรถอ่ะ นะ อันนี้ก็ 8 เลน
อ่า
อันนี้ก็ 2 เลนมันก็มาได้น้อย
ครับ
มาได้ช้านะฮะ
อ
มันืก็ทำให้การชาร์จเนี่ยมันนานขึ้น
ม ครับ
สมมุติว่า เส้นนี้คุณภาพดีเราใช้เวลา 3 ชั่วโมง
ครับ
เส้นนี้อาจจะ 5-6 ชั่วโมง
อ้าวแล้วอย่างนี้เวลาผมจะซื้อเนี่ยผมจะดูจากอะไรในเมื่อว่าสายมันแยกไม่ออกเลยอะครับ
ก็มันต้องวัดจากเครื่องถึงจะรู้ ถ้าวัดไม่ได้ก็คือคุณใช้เนี่ยจะรู้เลยว่าน้องไบรท์เนี่ยชาร์จนานขึ้น
อืม
มันชาร์จไม่เต็มสักทีบางคนขับรถไปตั้งนานทำไมชาร์จขึ้นมานิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็คือคุณภาพสายเนี่ยมันทำให้การชาร์จ ช้าเร็วต่างกัน
อืม
ประเด็นที่ 2 คือถ้าสายดีๆเนี่ยมันใช้เป็นสาย
ครับ
Data ไป transfer ข้อมูลได้ถ่ายข้อมูลได้
อย่างผมเห็นอย่างเงี้ยสายสั้นๆกับสายยาวๆมันต่างกันไหมครับ
ต่างกัน เพราะว่าสายสั้นเนี่ยความต้านทานมันก็น้อยหน่อยมันก็ชาร์จเร็ว ถ้ายิ่งยาวมันก็ยิ่งชาร์จช้า
ครับ และอีกอย่างคืออันเนี้ยสายมันมีรูปร่างมันจะเป็นแบนๆแต่ว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไหมครับ
ข้อดีของไอ้สายแบนเนี่ยมันไม่พันกัน สายกลมมันอาจจะพันนูเนียเวลาแกะที่แกะยาก
ครับ
แต่ว่าสายแบนเนี่ยมันมีข้อจำกัดของความบาง
ครับ
มันก็เลยไม่สามารถทำทองแดงได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการชาร์จเร็วเนี่ยถ้าจะเอาเยอะๆชาร์จเร็วๆเนี่ยกลมดีกว่า
ต้องเป็นสายกลมอ๋อครับนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องทดสอบตัวนี้เราก็จะไม่รู้เลยว่าสายเส้นนี้ดีหรือไม่ดีใช่ไหมครับอย่างตัวนี้ที่ว่าดีที่วัดได้
นะครับ ใช่ใช่ครับ
1.5 แอมป์ครับก็เหมือนกับ
อ่าฮะ สายเส้นนี้
กล่อง สายเส้นนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คุณภาพเดียวกัน ครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่โจมากๆเลยนะครับที่ว่ามาแนะนำเทคนิคดีๆแล้วก็แกดเจิตเจ๋งๆกับพวกเรานะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยครัับ
คร บครับสวัสดีครับ